ใครก็ไม่รู้
止められないこの熱い想いは Only for you
นี่คือน้ำตกเคโงะ
抑えられないこの熱い恋は Only for you。
ชิ้นสุดท้าย
ทาโกยากิลูกใหญ่เท่าไข่ สวัสดี วันนี้วันที่สองแล้วนะคะ วันนี้เราจะไป
น้ำตกริวซู
แอน
ถามก่อน
กระเช้า ดู
เอาใส่เลย
กระเช้าอะไร
ดู อะไรวะ
อันนี้เอาใส่
ดู
ทะเลสาบ
กระเช้าดูน้ำตกเคโงะ
น้ำตกเคโงแล้วก็ทะเลสาบ
อันนี้แพ้แพ้เอาใส่แว่นกัน
ใช
แว่นสาย่ตา
วันนี้เราออกเช้านิดนึง
แค่งงแค่
คือจริงจริงๆอ่ะ
แค่งงอะไร
เราจะไปแบบ เออกระเช้าอีกอันนึงที่อยู่ไกลกว่านี้ แต่ว่าเช้ามาเรามาเปิดดูปรากฏว่าทางปิดเฉย เราก็เลยไม่ได้ไป แล้วก็ออกเช้าไว้ก่อน เพราะว่าเมื่อคืนเราหลับเร็วมาก เพราะเราเหนื่อยมากนะคะ วันนี้เราเอารถมาคันเดียว คนก็นั่งด้วยกันหมดเลย นี่เราผ่านในเมืองนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายเราก็จะแวะมาเที่ยวที่นิโกะ
ตามรถเมล์ไปเลย
เส้นทางของเราในวันนี้ขยุขยู
มันมันทำให้ไม่ไม่ชันแบบ นี่รถบรรทุกก็ขึ้นได้บัสก็ขึ้นได้ไง
ขนาดทางขึ้นยังมีระเบียบขนาดนี้ใช่
เหมือนลำไส้เวฟ
เคยเห็นไหม
เคยเห็นไกลแล้ว
เพราะว่าเวฟไม่ค่อยขี้ลำไส้เวฟก็ขยุขยูนิดเรามาถึงแล้วริวซูฟอร์นะคะ วันนี้เป็นวันสิ้นปีวันที่ สามสิบเอ็ดธันวา ร้านค้าเขาก็น่าจะปิดแล้วเนอะ หรือว่าเขาเปิดประมาณสิบโมงก็ไม่รู้ ตอนนี้เรามาถึงประมาณเก้าโมงครึ่งแล้วเดี๋ยววันนี้เรามีแผนไปเที่ยวหลายที่เลย เราก็เลยต้องออกเช้า จริงๆริวซูขึ้นไปข้างบนนะคะ ส่วนอันนี้เราจะมาดูน้ำตกข้างล่างกัน จากอีกมุมหนึ่งจริงเขามีหลายมุมมากเลยแต่เราจะพยายามไปแวะถ่ายให้ดูหลายๆที่นะคะ โอ้วันนี้หนาว ตรงนี้คือแบบว่าเย็นหมดแล้วเขาขายหมดแล้ว ช่วงก่อนหิมะน่าจะตกเยอะมากเลยนะ ที่จอดรถสบายดูน้ำตกก็คือดูฟรีเลย ไม่ได้มีการเก็บเงินใดๆทั้งสิ้น ไปทางนู้นอีก น้องน้อยใครก็ไม่รู้มาเปิ้ลเป็ดน้อยเอาไว้ตรงนี้ ฮัลโหลฮัลโหล น้ำตกริวซูถ้ามาช่วงใบไม้เปลี่ยนสีก็จะสวยไปอีกแบบ น่ารักอ่ะ ตรงนี้ก็มีน้องเป็ดด้วยทุกคน <laughs> เหมือนเลยอ่ะ เหมือนน้องหมา ก็จะมีคนแบบ พิมพ์แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ตอนนี้เรามาถึง Lake Chuzenji แล้วนะคะ ไม่ได้แบบเป็น เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรนะคะ ก็คือสร้างมาตอนที่ มีการทำเกี่ยวกับแบบ British แล้วก็ Italian Embassy นะคะ เป็นแบบ Memorial Park ซึ่งบรรยากาศก็จะเหมือนแบบมีความแบบยุโรปทั้งวิวอะไรอย่างนี้มากนะคะ Memorial ก็จะอยู่ทางข้างบน แถวแถววัด
ลูก
เนี่ยมีสองที่นะคะ ก็คือจะเป็น Italian Embassy Villa Memorial Park นะคะ แล้วก็เป็น British Villa Memorial Park
เราอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ไง
ใช
อ๋อ่ แบบนี้ทางมันปิด
ใช่ทางมันปิดนะคะ ก็เลยไม่ได้ไป ตอนแรกเราจะไปจุดชมวิวข้างบนแล้ว มันก็ไม่เปิด เมื่อวานหิมะตก แล้วก็น่าจะหนักมาก อันนี้ก็เป็นวิว สวยมากเลย ว้าว
เป็ดตัวเล็กจัง
มีความแบบ สะท้อนน้ำอะอุ้ยคือน้ำใสมากอะ อู้เห็นแบบเห็นก้นทะเลสาบเลยอะ อู้วันนี้ฟ้าดีฟ้าสวย นี่นะคะเป็นวิวทะเลสาบ ว้าย ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบ ชูเซนจิ
จำชื่อไม่ได้
คือแผนเราวันนี้ก็คือ ตอนแรกเราว่าจะไปกระเช้า
ไป ใช่
ที่แบบห่างจากนิโกะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ จากตรงนั้นมาก็ ถนนปิด ถัดจากตรงนั้นเข้ามาก็จะมีหมู่บ้านน้ำพุร้อน ก็เป็นส่วนที่ถนนเริ่มปิด ก็เลยไม่ได้ไป แล้วก็จะมีตรงนั้นอีกนะ ทุ่ง มันเป็นทุ่งค่ะ
ทุ่ง
แต่ว่าช่วงนี้มันไม่มีหญ้า เราก็เลยไม่ไป เราก็เลยไปแค่น้ำตกริวซู ซึ่งมีอะไรให้เที่ยวนิดนึง ก็ถ้าเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีก็น่าจะสวย
สวย
เราก็เลยกลับมาแล้วจะไปจุดชมวิวเป็น Deck Observation ของทะเลสาบนะคะ ปรากฏว่าพอเลยวัดไปทางก็ปิด เนื่องจากเมื่อวานนะหิมะน่าจะตกเยอะอยู่เหมือนกัน เราก็เลยได้มาแค่ทะเลสาบเซนจู
ชินจูจิ
ชูเซนจิ เออแล้วตอนแรกเราว่าจะไปที่กระเช้า
กระเช้าใช่
เวลามาที่ทะเลสาบเนี้ยมันเป็นวันเวย์ค่ะ แล้วกระเช้าอ่ะดันไปอยู่
ทางขึ้น
ตรงทางขึ้น
มันอยู่ระหว่างทางขึ้นมาเมืองเนี้ย
เราก็เลย
มันถึงก่อน
ใช่เรานึกว่ามันเป็นแบบที่พักริมทางอะไรเฉยๆง่ายๆ เราก็เลยผ่านมาโดยที่ไม่รู้อะไรเลยเราก็เลยไม่ได้ไปสรุปแล้วก็ได้มาแค่ที่ทะเลสาบ
<laughs>
แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเราก็จะไปเที่ยววัดใน
เดี๋ยวเรา
นิโกะกัน
จะไปอันนั้นอยู่ไง
อ๋อ น้ำตกเคโงะ
น้ำตก
เราอยากไปกินปลาย่างกัน
เออ
เราไม่รู้ว่าวัด
ไม่มาแบบไม่รู้เลยเลย
ชู เซนจินี้เปิดหรือเปล่า ก็ไม่รู้ ตอนนี้เราอยู่ที่เลทะเลสาบ ซึ่งวัดก็อยู่ตรงตรงข้ามนี้เอง ตรงหน้าวัดนะคะจะมีป้าย ถ้าเรา
ที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในปัจจุบัน
แบบถ่ายคิว อาร์ code เสร็จอ่ะ เราก็จะสามารถ
คือทาชิกิคันนอง
เปิด
เสียงบรรยาย
ในมือถือได
ซึ่งเป็น้ที่ประดิษฐานรูปสลักไม้
มีบรรยายไทยด้วย
สูง หกเมตร
เอาไหนมา
ของพระโพธิสัตว์กวนอิมพันกร
นี่ตรงไหน
ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา
ตอนนี้เราเข้ามาในวัดนะคะ เข้ามาตรงรูปปั้น เจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็แล้วเดินอ้อมหลังเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วเขาก็จะมีทางขึ้น ขึ้นมาเป็นข้างบนตรงจุดๆนี้ข้างในนะคะ ก็จะมีรูปปั้นของแบบเป็นเทพเป็นราชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สายมูต่างๆ ก็สามารถมาซื้อของสายมูได้อ๋อตรงก่อนขึ้นมาที่ชั้นสามนะคะ ชั้นชั้นสองตัวข้างล่างก็จะมีรูปปั้นของพระที่เขามาแสวงบุญแล้วก็เดินขึ้นภูเขานันไตนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอ่าวัดแห่งนี้อยู่ด้วยนะคะ แล้วขึ้นมาข้างบนอะวิวสวยมาก ตรงนี้คือวิวของข้างบน ไม่ คือเห็นวิวรอบๆทะเลสาบเลย แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปข้างในนะคะ ถ่ายข้างนอกสวยมาก หลังจากที่เราลงลิฟต์เมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็ต้อง <laughs> ลง เราลง เพราะว่าเราอยู่ระดับพื้นแล้วน้ำตกอ่ะคือตกลงมาจากทะเลสาบ
ว้าว
แล้วเราก็เดินผ่านอุโมงค์นี้มา เดี๋ยวเราจะไปโผล่ที่น้ำตก นี่นะคะ นี่คือน้ำตกเคโงะ ก็จะมีจุดชมวิวให้มายืนนะคะ แล้วก็แบบมี step หลาย step มาก จุดที่เราอยู่คือตรงนี้ แล้วก็มีจุดอื่นๆอีก ตรงนี้ ตรงนั้นลงไปที่น้ำตก สวยมากข้างล่างน้ำเป็นแบบสีฟ้าสีใสเลยค่ะ ถ้ามาฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ตรงนี้จะมีตู้เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือใส่เหรียญเข้าไปก่อน ตามที่เราอยากได้หรือว่าใส่แบงค์พันก็ได้
แล้วขึ้นขึ้นชื่ออะไร
อ่าอันไหน กดเลือก
อืมนี่
มาแล้ว เสร็จแล้วถ้าเอาเงินทอนก็กดรับเงินทอนเลย ไหนดูเหรียญหน่อย นี่เหรียญก็จะมาเป็นแบบสองด้านนะคะ มี
อันนี้คือน้ำตก
ด้านน้ำตก อีกด้านหนึ่งคือวัดชูเซนจินะคะ ใส่เหรียญเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นเครื่องปั๊มชื่อนะ ใส่เหรียญแล้วก็กด
ไหนอ่ะ
กด กดให้มันแน่นๆ โอเค หยอดเหรียญ
ฮะหยอดอีกเหรอเสี่ยงตังอีก
สามสิบ มีความขี้งกด้วย
แล้ว
แล้วก็พิมพ์ชื่อ
นี่
ใช่
เอ่อ
เร็วๆหน่อย
นี่เท่าไหร่ เอ็น โอเค
นี่ชื่อก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้ว นี่
โอเค แล้วไงสตาร์ทเฮ้ยหรือเอาสเปซดีอ่ะ
สตาร์ทกดสตาร์ท กดสตาร์ท ดูตัวอย่างเหรอ
เอาเคลียร์ก่อนไหมวะ
มีการแก้
โอเคสตาร์ทแล้วนะ
อืม
ก็หมาย
นี่มันก็จะพิมพ์
ของแรงอ่ะของแรง ไหน
มาร์คมาร์คมาร์ค ไปแล้ว ไปแล้ว
แล้วไงกดอันนี้เหรอ
หยิบออกมาดู ทะเล
ปะปะปะ
สว หลังจากที่ขึ้นลิฟต์จากน้ำตกมานะคะ ก็จะมีร้านปลาย่าง เดี๋ยวเราจะไปลองชิมปลาย่างกัน นี่คือเมนูของเขานะคะ ก่อนลงน้ำตกหรือว่าขึ้นมาก็ลองมาชิมได้ เรามากินปลากัน ปลานี้เรียกว่าปลาอะไรนะแม่
ประหลาด
แม่บอกว่าคน
ประหลาด
คนเมืองเรียกว่าปลาหลาด
เหมือนคำว่าประหลาดเลยอะ
เออเราก็ตกใจเลยว่าเล่นมุก เนื้อมันเตี้ยเตี้ย
แปลก
เป็นไงบ้าง กินเลย
เหมือนเบคอน
เหมือนมัน
อร่อย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มัน แล้วก็มีอะไรข้างในอ่ะ ผัก
มีผัก
กะหล่ำ
ยัดไส้อ่ะ
กินคนมันเหรอ
ได้
อร่อยไหม
ก็เหมือนบันบดอ่ะ
ส่วนอันนี้
หกร้อยเยน
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มา
เราไปซื้อที่เคโงะ
ปะ
ข้างในมันคืออะไร
ขึ้นขึ้น รอใคร
โอ้อร่อย
อ๋อซื้อแผ่นไฟ
เบคอน
ข้างนอกมันเบคอน
อ๋อข้าว
ข้างในเป็นข้าวเขาสะเกาะอีสาน
ไส้กรอกอีสาน
ไม่ไม่กล้ากรอกน้ำ
ฮะ เหมือนไส้กรอกอีสาน ตอนนี้ถึงแล้วกับนิโกะ Natural Park นะคะ ตรงที่เห็นข้างหลังเรา ตรงนี้ คือสะพาน จินเคียว ใช่ไหม ใช่ไหม เราจำชื่อสะพานไม่ได้แล้ว เป็นสะพานแดง ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
ซึ่งสะพานเนี้ยก็มีตำนานสำคัญสำคัญเกี่ยวกับนิโกะอยู่ นี่ทางเข้าอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราข้ามถนนไปกัน
นิ่ง รูปเลยรูป
เราเพิ่งออกมาจากวัดนะคะ
ทาโกยากิก็มี
แล้ว
คือทุกคนที่นิโกะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่
เราก็ว่าทำไมตรงข้างบนมันเงียบเหงาจริงเลย ทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่ของกินตรงนี้ ตรงนี้สวยมากเลยอะ เป็นทางเดิน
มีหลายกล้อง ชิ้นสุดท้าย
ทาโกยากิ วัดลินอะไร
รินโนจิ
วัดลินโนจิ
ใช่เหรอ
ลูกใหญ่เท่า
ใช่แล้วเอ้ยเอ้ย
ไข่
อืม ดู ซียูปากเลย
ในวันที่สิ้นปี ไม่มีร้านไหนเปิดเลยร้านอาหารในเมืองสักร้านเลย ดูความเงียบเหงาของเมืองนี้ ตอนนี้ทุกคนนักท่องเที่ยวในเมืองมาอยู่รวมตัวกันที่ร้านนี้แล้ว มีแค่ร้านนี้นะคะที่เปิด ร้านราเมงเจ้าดังยังปิดเลย แต่ก็อร่อยนะร้านเนี้ยอาหารเยอะมากเลย บ๊ายบาย คืนนี้เราไปเคาน์ดาวน์กันนะคะ